เอาละครับ สวัสดี คุณผู้ชมทุกคนนะครับ กลับมากับเกม Vainglory นะครับ ทุยไม่ใช่ อันนี้ก็เป็นเกมที่ตอนนี้คนเขานิยมเล่นกันมากเลยครับ slither.io นะครับ ก็จะเป็นเกมที่มีเจ้า หนอนหรืองูวะ หนอนแล้วกันครับ หนอนตัวเล็กๆนะครับ ที่แบบเราต้องไล่ปาดหน้าคนอื่นนะครับ แล้วถ้าเราปาดหน้า หนอนตัวอื่นได้นะครับ หนอนตัวนั้นก็จะตายแล้วเราก็ไปกินซากหนอนตัวนั้นได้ครับ มาเล่นกันเลยดีกว่า โดยเทคนิคเพิ่มเติมในการปาดก็คือ กด double tap นะครับสำหรับเวลาเล่นในมือถือนะครับ ให้มันพุ่งเร็วขึ้นนะครับ ชื่ออะไรดีวะ ดุกดิกก่อน ไม่เอาไม่เฟี้ยวเลย นี่ดีกว่า ต้องตั้งชื่อแบบล่อเตนหน่อย You me please ไป โอ้โห ก็คือดูดวงครับ เฮ้ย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 โอ้เกิดมานี่ก็ได้กินซากตัวใหญ่เลยครับ อ้าว โง่อีก โง่เลยอยู่ดีเดินมาให้กูแดกเฉย โห เกิดมาแป๊บเดียวนี้ได้1,000 แต้มเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะไอ้นี่ผม มันจะล้อมผม อ้าว ออกก่อน ออกก่อน โหมันเยอะมาก เฮ้ย ตอนนี้ผมดวงดีมากเลยนะ เกิดมานี่ก็แบบ ยาวเลย เฮ้ย โห
Life.
ตัวนี้มันตัวยาวมาก สีม่วงเนี่ย ตัวโคตรยาว 5,000 แต้มบอกว่านั่นน่ะ เฮ้ย ผมก็ยังเล่นไม่ค่อยคล่องนะครับ อ้าว ทำไมมันตายกันเยอะจังวะ นี่ไง อย่ามาแข่งกับกู กูนี่ไวกว่าแน่นอน อ้าว ยังไง ยังไงจ๊ะ ไปอีกศพเลย อิ่มเลยครับ งอมงอมงอม แป๊บนี้ 4,900 แล้ว ทำไมมันง่ายกว่านี้ เฮ้ย มันหายไปไหนกันหมดวะ เหลือแต่ตัวเล็กๆ นี่ไงเจอแล้ว เฮ้ย
Life.
งำงำ โชว์แบบ เราต้องเข้าไป ไม่ใช่โชว์ ต้องเข้าไป กวนตี เอ้ย เฮ้ย โอ้ย กดผิด โอ้ อะไรวะ โอ้ ไหนตั้งชื่อนี้เรารู้สึกแบบ ยังไงดีวะ เปลี่ยน นี่ ชื่อนี้เลยดีกว่า This is my หำ ไป มาที่นี้แหละ แบบแสดงถึงความแข็งแรงใหญ่ ไป ช่วงแรกๆนี่หาไปเกาะตัวใหญ่นะเผื่อจะแบบโชคดีแม่ง สู้กันแล้วก็ตายนี่ไงเฮ้ย มาก เฮ้ย โอ้โห ไม่เอา หำกูต้องใหญ่ยาวไม่สั้นแบบนี้ดิอะไรวะ โอ้หรือว่าชื่ออัปมงคลวะ แม่งตั้งชื่อหำตัวเองทีเล็กเลย ยังตัวมันยังสั้นอยู่บูทเยอะๆไม่ได้ดิ เฮ้ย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  ไม่ได้แดกกูไม่ได้แดกกู ง่ายไปง่ายไปเฮ้ย ตกใจว่ามันกินเรา ตัวสั้นมากตอนนี้ ถือว่าเป็นเพราะชื่อจริงๆวะ <laughs> เฮ้ยขอได้ปะ มา ตาม เฮ้ยมันจะซิกแซกอะไรนักหนาวะโอ้ เอ้ยโห นิดเดียวเอง อะไรวะ นี่กูได้เติบโตหน่อยเด อ้าวซากนิดนึงอึ๊บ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  เฮ้ยอยากกินว่ะ โหตรงนี้อ้าวโง่เลย อ้าวมา700แล้ว หำกู700แล้วเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไร เฮ้ย เอ้าโอ้โห <laughs> อะไรของเขา ออกก่อนออกก่อนโอ้ยทีนี้มาเยอะ วนรอบตัวเองก่อนเดี๋ยวตาย ต้องรักษาหำตัวเองดีๆ <laughs> หำกู หาเหยื่อ หาเหยื่อ อ้าว ยังไงนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบ นี่ไง ข้างล่างข้างล่าง เฮ้ยยังไงครับ
Life.
กูโดนล้อมปะเนี่ย ออกก่อน นี่ไง ว่าแล้วต้องมาทางนี้ไป เฮ้ยเฮ้ยไอสัตว์ตัวสีเดียวกัน เราจะมาทำหำของเราให้ยาว10,000นะครับ อ๋อคือแบบ10,000เซนอะไรอย่างนี้เปล่าครับ10,000นาโนเมตร คือแบบมุกเหี้ยมาก ไป ต้องไปสนใจ มุกที่ผมเล่น มาเล่นกับหำเราดีกว่า เฮ้ทำไมพี่ใหญ่จังอะ ผมอยากหำใหญ่แบบพี่บ้างอะ <laughs> หมายถึงแบบไอ้นี่นะครับตัวที่ผมเล่นอยู่นะไม่ใช่หำไอ้นี่นะ เฮ้ย กูพูดอะไรเนี่ย เริ่มหื่นแล้ว เฮ้ยเฮ้ยยูโร มากูขอหน่อยเหอะมาให้กูกินซะดีๆไป เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห มันคดหนีเราอย่างเดียวเลยว่ะอะไรวะ มาเฮ้ยเจอแล้วเฮ้ยอาจารย์ ไม่ได้แดกกู มาเอ้ย ตัวสั้นตัวสั้นอะไร อะไรเฮ้ย กระตุกเมื่อกี้กระตุก มาสู้ต่อไปน้องห่ำน้อย ต้องใหญ่ให้ได้สักวันหนึ่งห่ำเราจะใหญ่นะฮะ ปุ๊บเอ้ย อะไร อะไรคือการที่ 0.1 มิลลิเมตร เฮ้ยอันนี้มันคนไทยว่ะต้องจัดปะ ไหนตั้งชื่อ ซะแม่โคตรเป็นทางการเดี๋ยว ลืมดูหำกูยาว11โอ้โห พุ่งไม่ได้เลย เก็บก่อนเก็บก่อน
Life.
เฮ้ยไอ้หนูไอ้จิ๋ว ขอ เงียบเงียบ เราต้องกินหำอื่นเป็นอาหารนะฮะ แบบเป็นเกย์อะไรอย่างงี้ไม่ใช่ เฮ้ยขอเหอะนิดนึงกูก็เอาไม่นิดว่ะ เยอะอยู่เยอะอยู่ อะไรจะเอ้ยชิบหาย ชิบหายแล้ว กูโดนล้อม ใช่ไหมไม่ใช่ว่ะ รอดตายเอ้ย เอ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันเยอะ อ้า โอเคตกใจ กระต่ายตื่นตูมเลยกู เฮ้ย ไอแองก้ามึงเจอหำกูหน่อยมาเหรอ นี่หำกูนะเว้ยเอ้ยเอ้ยแจ๊ะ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 กูไม่ต้องพุ่งกูก็กินมึงได้ งำงำ หำเริ่มยาวแล้วตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเจ้า เฮ้ยเอ้ยไม่ได้แดกแต่กูจะโดนล้อมไหม นี่ครับผู้เยสเย้โอ้โห มึงเจอหำกูเข้าไปใหญ่ยาวซอยเร็ว ครึ่งไปเลย มึงหำใหญ่แต่อ่อนว่ะ ไม่ไหวไม่ไหว อ้าว ขโมยอาหารน้องหำกูอีก เดี๋ยวมึงต้องเจอเดี๋ยวต้องเจอล้อมล้อม ล้อม โอ้ย ไม่ได้ว่ะ ไอ้สีแดงดีเอโก้ เฮ้ย หือรื่น สัตว์เอ้ย ถ้ารอบนี้ห่ำเราไม่ถึง 5,000 อีกรอบนะ มีเรื่องแน่ มา ต้องแบบ โหดแล้วหัวร้อนแล้ว เอื้อ โอ้ fuck you bitch แม่งห่ำยาว15แม่งชื่อห่ำแล้วแม่ง ชื่ออะไรดีอ่ะ เดี๋ยวเราแบบตั้งชื่อแบบให้เกียรติเกมนี้เขาหน่อยละกันชื่อเขา The slither.io ใช่ป่ะโอเคโอเค เอ้ยไม่ใช่ The ไม่มี The โอ้โห slither.olo
Everything changes.
ไป ตั้งชื่อกวนตีนอย่างนี้รับรองคะแนนเยอะแน่นอน ยาวกว่าเนาะหำกูแน่นอนเลย ไอ้หำตัวเก่าเฮ้ยเศษของำอ้าว มันกระตุกแน่เลยงำ ตั้งชื่อแบบล่อตีนมาก ล่อตีนมันจะโดนแบนด้วยปะเนี่ย slither.olo เฮ้ยหูย งำงำเออจ้า นี่ไง นี่ไง คือแบบเอ้ยเอ้ย เกิดพุงต่อนี่มีเสียว เย็ดเก้ น้องจิ๋วกูแดกพี่ใหญ่ เออ เราต้องสร้าง ความชิบหายกับเกมนี้ต่อไป slither.io อย่ายอมเขา ขนาดที่กูมีนี่แหละกูจะกินไอ้แดงนี่ก่อนเลย เฮ้ยโหมันสั้นไปแล้ว13 เซนเฮ้ย13ไม่มีหน่วย ฮึบเฮ้ยโอ้โห มันทำมาเป็นวงเป็นแว้น อะไรคือการที่แบบ
Life.
มีแต่ตัวเล็กๆวะ อ้าว เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ 1-1กูบ้าหรือไม่ หนีอ่ะมันหนีอ่ะอ้าวยังไงยังไง เอ้า อะไรของเขาอโบด fuck you ชื่ออะไรดีครับ Little Little Worm ครับตั้งชื่อไม่เอา เบลไป นี่นี่ว่าชื่อแบบแสดงถึงความเก่งกาจI will eat you now เฮ้ยแซดอะไรแล้วนั่ง eat you now <laughs> นี่ แสดงถึงความโหดไปดูครับตั้งชื่ออย่างโหด เดี๋ยวมาดู ว่าได้กินหรือเปล่า ต้องเริ่มจากการปาดไอตัวใหญ่ๆนี่ก่อนเลยนี่แหละ J เฮ้ยไม่ใช่ J H J J คือมันหนีไงเอาไอ้แดงนี่แหละ มันอาจจะเห็นว่าเราตัวเล็กเอ้า ไหนแล้วอะเอาไอ้ม่วงไอ้ม่วง เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไง งำ เออ ไม่ยอมไม่ยอมตั้งชื่อมาซะ ดุขนาดนี้แล้ว เฮ้ย ไอ้ส้ม ไอ้ส้มไอ้เจ เฮ้ยมีการแบบเบียดมาเบียด อะไรอะไรจะมาอ้อมจะมาวนกูเย็ดอุ้ยเย็ดที่รอดตายดีว่ะ โอ้แม่ง หาโต๊ะอื่นกินนี่เอโดเอโด เอโด เฮ้ยโอ้เจ๋งเลย ก็เดี๋ยวขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันกับเกมนี้ part 2หรือไม่ก็
Life.
Vainglory นะครับ บ๊ายบาย